สำหรับคนที่ยังไม่เคยเรียน coding หรือยังไม่รู้วิธีการทำงานของคำสั่งต่างๆ การเริ่มที่ภาษาคอมอาจจะยากและน่ากลัวเกินไป จริงๆ แล้วมันง่ายมากเลย เรามาลองเล่นเกมและเรียนรู้การเขียนโค้ดไปด้วยกันดีกว่า ที่ coding thailand dot org ซึ่งมีเกมต่างๆ มากมายให้เพื่อนๆ ได้ฝึก coding กันนะคะ และในวันนี้นิ้งจะยกตัวอย่างเกม Minecraft ซึ่งเป็น coding เบื้องต้น งั้นเรามาดูกันดีกว่านะคะ เริ่มต้นที่หน้าจอจะมี สาม ส่วน หนึ่ง Minecraft เกมที่ตอนนี้ยังนิ่ง ๆ อยู่ สอง กล่องเครื่องมือที่มีก้อนคำสั่งต่างๆ สาม พื้นที่ทำงาน คือโต๊ะทำงานของเรา สมมุตินิ้งอยากให้ตัวละครของนิ้งเดิน เราจะเริ่มด้วยการลากก้อนคำสั่งจากกล่องเครื่องมือมาที่พื้นที่ทำงาน เช่น เราลากคำสั่งไปข้างหน้า นิ้งจะเดินมาข้างหน้า หนึ่ง ช่อง ถ้าเราอยากเดินไกลขึ้น ก็ลากคำสั่งไปข้างหน้ามาต่ออีกอัน พอกดเริ่มนิ้งก็จะเดินสองช่อง ถ้าเราอยากจะลบคำสั่ง เราก็แค่ลากคำสั่งจากพื้นที่ทำงาน กลับไปยังกล่องเครื่องมือ แล้วถ้าอยากเริ่มต้นใหม่ก็แค่กดปุ่มเริ่มต้นใหม่เท่านั้นเอง ง่ายไหมล่ะ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหม ว่าการเล่นเกมสามารถฝึกการ coding ได้ด้วย
เห็นไหม ถ้าเราเล่นเกมอย่างถูกวิธี มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อเราได้ เริ่มต้นเรียนรู้ผ่านกิจกรรม เพื่อต่อยอดการ coding ได้ที่ coding thailand dot org
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป สี่ โรงเรียนเทศบาลสามวัดศาลาหัวยางทุกคนนะครับ ครั้งนี้นะครับก็เป็นการเรียนออนไลน์ของวิชาเทคโนโลยี หรือวิทยาการคำนวณครั้งที่ สิบสี่ แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังคงเรียนเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ การเขียนโปรแกรมอย่างง่ายด้วย Scratch นะครับ จากครั้งที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งจะมีขั้นตอนตั้งแต่การวิเคราะห์ปัญหานะครับ แล้วก็การออกแบบ แล้วก็การเขียนโปรแกรม แล้วก็สิ้นสุดด้วยการตรวจสอบนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเน้นกันถึงเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งนักเรียนย้อนดูคลิปที่ผ่านมาได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับ หลังจากที่เราได้ออกแบบโปรแกรมแล้วนะครับ หรือเรียกว่าสร้างอัลกอริทึมแล้วนะครับ เราก็จะได้มาเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งการเขียนโปรแกรมเนี่ยจะมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับ ก็คือการพิมพ์ตัวอักษรลงไปนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะยุ่งยากลำบากนะครับ และก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้บล็อกมาต่อกันนะครับ หรือเรียกว่า block programming นะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักโปรแกรม Scratch นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาได้เรียนรู้กันเพิ่มเติมนะครับว่าโปรแกรม Scratch เนี่ยใช้งานยังไงได้บ้างนะครับ เราไปดูกันเลยครับ
เป็นการทบทวนโปรแกรม Scratch ให้นักเรียนเนี่ยได้ฟื้นความรู้ความจำกันเนาะ โดยโปรแกรม Scratch เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างชิ้นงาน เช่น นิทาน เกม ที่มีการโต้ตอบกับผู้ใช้ด้วยการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ซึ่งการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Scratch นะคะ เป็นการใช้บล็อกคำสั่งมาวางต่อกันแทนการพิมพ์คำสั่งนั่นเอง ซึ่งมีตัวละครแล้วก็ฉากที่ใช้สร้างเรื่องราวต่างๆนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถแลกเปลี่ยนแล้วก็เผยแพร่ผลงานผ่านทางเว็บไซต์ scratch dot mit dot edu ได้นะคะ ซึ่งในรายวิชานี้นะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปฝึกโปรแกรม Scratch ได้ที่เว็บไซต์เมื่อสักครู่ที่ครูได้กล่าวมานะคะ ก็คือ scratch dot mit dot edu เมื่อเข้าไปเว็บไซต์แล้วนักเรียนก็เข้าไปคลิกที่คำว่าสร้างนะคะ ก็จะปรากฏหน้าของโปรแกรม Scratch นั่นเองค่ะเรามาทบทวนองค์ประกอบและก็หน้าที่ของโปรแกรม Scratch กันเลยดีกว่าค่ะว่ามีกี่องค์ประกอบ องค์ประกอบเครื่องมือของ Scratch นะคะ จะมีทั้งหมด แปด องค์ประกอบด้วยกัน องค์ประกอบแรกก็คือเป็นแถบเมนูเครื่องมือหรือว่า Toolbar ซึ่งจะมีอยู่ สี่ ปุ่มนะคะ ปุ่มแรกก็คือปุ่มเปลี่ยนภาษา ปุ่มที่สองนะคะ เป็นปุ่มแฟ้ม ซึ่งจะมีองค์ประกอบอยู่ สาม อย่างค่ะ ก็คือจะมีการสร้างชิ้นงานใหม่ อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ แล้วก็บันทึกลงคอมพิวเตอร์ของเรา ต่อมาเป็นปุ่มเมนูแก้ไขการตั้งค่าของโปรแกรมนะคะ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายค่ะ เป็นปุ่มในการสอนวิธีการใช้งานของโปรแกรม Scratch นั่นเองค่ะ องค์ประกอบต่อมานะคะ เป็นเครื่องมือเวที จะเป็นปุ่มที่จัดการหน้าจอของผู้ใช้นะคะ จะมีอยู่ สาม ปุ่มด้วยกันปุ่มแรกเป็นปุ่มปรับเวทีให้มีขนาดที่เล็กลง ปุ่มที่สองค่ะ เป็นปุ่มปรับเวทีให้มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ปุ่มสุดท้าย เป็นปุ่มเพิ่มขนาดให้กับตัวละครนั่นเอง องค์ประกอบที่สามค่ะ เป็นข้อมูลของเวทีหรือตัวละครที่ถูกเลือกนะคะ หรือว่า Sprite Header Pane นั่นเอง ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่จะอธิบายตัวละครที่ถูกเลือก และเราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อตัวละคร เปลี่ยนขนาด ทิศทางการเดิน สามารถเลือกตัวละครฉากหลังเพิ่มเติมได้ตามที่ต้องการในองค์ประกอบนี้ได้เลยนะคะ องค์ประกอบที่สี่ กลุ่มบล็อกหรือว่า block palette ค่ะ เป็นบล็อกคำสั่งที่ใช้สั่งงานให้ตัวละครทำงานตามขั้นตอนที่ผู้เขียนโปรแกรมได้ออกแบบคำสั่งไว้นะคะ ซึ่งในโปรแกรม Scratch เนี่ยจะแบ่งบล็อกคำสั่งออกเป็น เก้า คำสั่งนั่นเองนะคะ องค์ประกอบต่อมาเป็นบล็อกในกลุ่มที่เลือก ซึ่งบล็อกเนี่ยจะปรากฏเมื่อเราเนี่ยเลือกคำสั่ง เก้า คำสั่งเมื่อสักครู่นี้ โดยบล็อกในกลุ่มที่เลือกนะคะ เป็นบล็อกคำสั่งที่ผู้ใช้งานเนี่ยเลือกใช้เพื่อให้ตัวละครแล้วก็ฉากหลังดำเนินเรื่องตามที่ผู้ใช้ต้องการนั่นเอง องค์ประกอบที่หก เป็นพื้นที่เขียนสคริปต์หรือว่า Script Area ซึ่งจะใช้สำหรับวางบล็อกคำสั่งเพื่อให้ตัวละครทำตามคำสั่งที่ผู้ใช้งานต้องการ หรือว่าที่ผู้ใช้งานได้ออกแบบคำสั่งไว้นะคะ ต่อมาองค์ประกอบที่ เจ็ด ค่ะ เป็นเวทีหรือว่า stage นั่นเอง จะใช้แสดงผลการทำงานของสคริปต์เสียงตัวละครหรือฉากที่ผู้ใช้เนี่ยได้ออกแบบไว้นะคะ มาถึงองค์ประกอบสุดท้ายค่ะ เป็นรายการตัวละครหรือเวทีที่ใช้ในโปรเจกต์ปัจจุบัน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Sprite Pane ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นรายการที่ใช้แสดงตัวละครและเวทีที่โปรแกรมได้ใช้งานอยู่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าบล็อกคำสั่งของโปรแกรม Scratch หรือว่าบล็อก Palette เนี่ยจะมีตัวกลมๆสีๆอยู่ เก้า คำสั่งใช่ไหมคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีคำสั่งอะไรบ้างคำสั่งแรกเป็นคำสั่งเคลื่อนไหวนะคะ จะใช้ในการกำหนดการเคลื่อนไหวของตัวละครนั่นเอง คำสั่งต่อมาค่ะ เป็นคำสั่งรูปลักษณ์ จะเป็นการแสดงของตัวละคร เช่นการคิดพูดหรือว่าเปลี่ยนขณะนะคะ คำสั่งต่อมาค่ะ เป็นคำสั่งเสียง จะเป็นคำสั่งการแสดงเสียง เช่น เสียงธรรมชาติ เสียงดนตรี เสียงสัตว์ คำสั่งที่สี่ค่ะ คำสั่งเหตุการณ์ เป็นคำสั่งเริ่มต้นการใช้งานของโปรแกรมเมื่อเราคลิกเมาส์ หรือเริ่มต้นการสร้างตัวละครนั่นเองค่ะคำสั่งที่ ห้า ค่ะ คำสั่งควบคุม เป็นการควบคุม เช่น การวนซ้ำ การตรวจสอบเงื่อนไขอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งการเขียนโปรแกรมโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะเนี่ย เราจะใช้คำสั่งนี้เป็นซะส่วนใหญ่นะคะ ต่อมาคำสั่งตรวจจับ เป็นคำสั่งการรับรู้ เช่น การคลิกเมาส์ จับเวลา หรือว่าการตั้งคำถาม ต่อมาคำสั่งตัวดำเนินการ เป็นตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ เช่น การบวกลบคูณหารคำสั่งที่ แปด เป็นคำสั่งตัวแปร ซึ่งเป็นคำสั่งของการสร้างตัวแปรที่เราต้องการนะคะ และคำสั่งสุดท้ายเป็นคำสั่งบล็อกของฉัน ซึ่งเป็นคำสั่งที่ใช้ในการสร้างบล็อกการทำงานใหม่ของโปรแกรมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนพอจะเคาะฝุ่นหรือฟื้นความรู้ความจำของโปรแกรม Scratch ที่เราได้เรียนมาบ้างไหมเอ่ย เราจะนำเหตุผลเชิงตรรกะเนี่ยมาใช้ในการเขียนโปรแกรมจริงๆ แล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้ครูและสไปร์อยู่ที่ Scratch Lab เป็น lab ในการเขียนโปรแกรมโดยใช้ block programming แต่ก่อนที่เราจะไปชมการทำงานของ lab เรามาให้สไปร์แนะนำตัวกันครับ สวัสดีครับสไปร์อ๋อ เรายังไม่ได้ใส่สคริปต์ให้ตัวละครเลย งั้นเดี๋ยวเรามาใส่สคริปต์ให้ตัวละครกันนะครับ
สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเราต้องการให้โปรแกรมเริ่มแสดงผลเมื่อคลิกธงเขียว เราจะเริ่มต้นด้วยการลากบล็อกคำสั่ง when green flag click ซึ่งอยู่ในกลุ่มคำสั่ง event มาวางบนพื้นที่เขียนสคริปต์ จากนั้นจึงใส่บล็อกที่เป็นคำทักทายแบบกล่องข้อความ โดยไปที่กลุ่มคำสั่ง look ซึ่งเป็นคำสั่งเกี่ยวกับลักษณะหรือภาพลักษณ์ของตัวละคร เลือกบล็อก say hello for two seconds หรือบล็อกคำสั่งที่ให้ตัวละครกล่าวคำว่าสวัสดีเป็นเวลา สอง วินาที ลากมาวางต่อจากบล็อก when green flag click ต่อไปนะครับ ครูจะให้สไปร์แนะนำตัวโดยการลากบล็อก say hello for two seconds มาวางต่อ แล้วเปลี่ยนข้อความเป็น I'm a cat แต่สคริปต์คำว่า I'm a cat จะมาจากไหนล่ะ เพราะบล็อกคำสั่งเนี่ยมีแต่คำว่า hello เราจะสังเกตว่ามีพื้นที่สีขาวอยู่ข้างในบล็อก ซึ่งสามารถแก้ตัวอักษรได้ตามที่เราต้องการ ด้วยการคลิกคำในพื้นที่สีขาวนั้น แล้วเปลี่ยนเป็นข้อความที่เราต้องการได้ แต่ต้องดูด้วยนะครับว่าบล็อกนั้นให้กรอกตัวอักษรหรือว่ากรอกตัวเลข จากนั้นกดที่ปุ่มธงเขียวเพื่อเริ่มต้นโปรแกรมได้เลยครับ เห็นไหมครับว่าตัวละครเนี่ยสามารถพูดโต้ตอบได้แล้ว แล้วครูก็กลับไปที่กลุ่มคำสั่งนั้นนะครับ แล้วก็ลากบล็อก say hello for two seconds มาวาง และสามารถทำได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ คือการคลิกขวากด duplicate แล้วเอาบล็อกมาวางต่อกัน จากนั้นครูเปลี่ยนข้อความเป็น I like fish และถ้าอยากให้แมวส่งเสียงร้องได้ ยังครับ ยังนะครับ ครูยังไม่ได้ใส่สคริปต์เลย วิธีการใส่สคริปต์นะครับ ให้นักเรียนไปที่กลุ่มคำสั่ง sound ซึ่งเป็นคำสั่งในการจัดการด้านเสียง แล้วลากบล็อก start sound เหมียว มาวางต่อด้านล่างครับ
นักเรียนคิดว่าโปรแกรมจะทำงานอย่างไรครับ ใช่แล้วครับ เมื่อครูคลิกธงเขียว Sprite จะแสดงข้อความ Hello เป็นเวลา สอง วินาที จากนั้นจะพูดว่า I am a cat เป็นเวลา สอง วินาที ต่อไปคือ I like fish เป็นเวลา สอง วินาที และส่งเสียงร้องเหมียว ซึ่งเป็นการทำงานตามสคริปต์ที่ครูได้ลากบล็อกมาวางไว้นั่นเอง เดี๋ยวเราลองคลิกธงเขียวพร้อมกันนะครับ
แล้วถ้าอยากให้มีตัวละครอีกตัวมาพูดกับสไปร์ก็สามารถทำได้นะครับ โดยไปที่ปุ่มเพิ่มตัวละครรูปแมวแล้วก็มีเครื่องหมายบวก จากนั้นให้นักเรียนเลือกตัวละครที่นักเรียนต้องการ สมมติว่าครูกดเลือก bat ค้างคาว แล้วก็ลากตัวละครให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ตอนนี้ค้างคาวยังไม่มีสคริปต์พูด ให้นักเรียนใส่สคริปต์ของค้างคาวได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเพิ่มสคริปต์ให้ตัวละครตัวไหนเราจะต้องดูก่อนทุกครั้งว่าได้เลือกตัวละครนั้นแล้วหรือยัง ครูจะเลือกไปที่ค้างคาวนะครับ จากนั้นจะเพิ่มสคริปต์โดยการเลือก when green flag click เพื่อเป็นการเริ่มต้นโปรแกรม แล้วลากบล็อก say hello for two seconds มาต่อ ทำซ้ำบล็อกนี้นักเรียนจำได้ไหมครับว่ากดตรงไหน ใช่แล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนข้อความเป็น I'm a bat งั้นเรามากดเริ่มโปรแกรมกันดูครับ เราเห็นผลลัพธ์ของการใส่สคริปต์ให้ตัวละครสนทนากันไหมครับ อ๋อ ครูลืมเลย เราต้องบันทึกก่อนเพื่อไม่ให้งานของเราหายยังไงล่ะครับ วิธีการบันทึกให้ทุกคนเลือกไปที่เมนูที่ชื่อว่าไฟล์ จากนั้นเลือก Save to your computer ชิ้นงานที่เราสร้างจากโปรแกรม Scratch จะเรียกว่า Project และมีนามสกุลเป็น ดอท เอส บี ตามด้วยเลข สาม ซึ่งหมายถึง Scratch เวอร์ชันที่เราใช้อยู่นี้คือเวอร์ชันสาม ครับ
และนี่คือตัวอย่างของการเขียนโปรแกรมให้ Sprite สนทนากับตัวละครที่เพิ่มเข้ามาในโปรแกรม ผ่านบล็อก programming ที่ชื่อว่า Scratch เราสามารถใช้โปรแกรม Scratch ผ่านทางเว็บไซต์ scratch dot mit dot edu ซึ่งเป็นการใช้งานแบบออนไลน์ หรือจะดาวน์โหลดโปรแกรมมาใช้ในเครื่องเราแบบไม่ต้องออนไลน์ก็ได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีสื่ออีกมากมายที่ช่วยให้เราเขียนโปรแกรมแบบ block programming เช่น ดับเบิลยู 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 ดอท โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ดับเบิลยู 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 ดอท บล็อกลี่ ดอท เกม microbit และ KidByte สื่อเหล่านี้จะช่วยให้นักเรียนเขียนโปรแกรมควบคุมตัวละคร ตัวการ์ตูน หรือควบคุมอุปกรณ์ให้ทำงานตามคำสั่งที่เราต้องการได้อย่างสนุกสนานเลยล่ะครับ
สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ บล็อก When Green Flag Clicks ใช้สำหรับกำหนดการเริ่มต้นการทำงานโดยการคลิกธงเขียว บล็อก Say for Second ใช้สำหรับแสดงข้อความตามเวลาที่กำหนด บล็อก Start Sound ใช้แสดงเสียง ผลงานที่สร้างในโปรแกรม Scratch จะเรียกว่า Project
ครับจากที่ได้ดูคลิปไปนะครับ เราก็เห็นได้ว่าโปรแกรม Scratch เนี่ยทำงานยังไงนะครับ โดยการนำบล็อกต่างๆเนี่ยมาต่อๆกันใช่ไหมครับ แล้วก็มีการพิมพ์บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาเขียนโปรแกรมโดยใช้บล็อก programming อย่างนี้นะครับ เราต้องผ่านการคิดมาก่อนนะครับ ว่าจะเขียนโปรแกรมยังไงนะครับ โดยการคิดที่เรียกว่านั้นก็คือการสร้างอัลกอริทึมนะครับ ซึ่งเราก็เคยเรียนผ่านมาแล้วนะครับ ได้แก่การสร้างด้วยข้อความ สร้างด้วย pseudocode และก็สร้างด้วยผังงานใช่ไหมครับ จากตัวอย่างที่ผ่านมานะครับ ในคลิปเมื่อกี้นะครับ วันนี้นะครับครูก็อยากจะให้นักเรียนนะครับ ลองทดสอบเกี่ยวกับความเข้าใจของการใช้โปรแกรม Scratch นะครับ โดยการเข้าไปที่ลิงก์ที่ครูแนบมากับคลิปนี้นะครับ เป็นการทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับ จากเว็บ Live Worksheet นะครับนักเรียนก็คลิกที่ลิงก์นะครับ แล้วก็เข้าไปทำนะครับ เช่นตัวอย่างต่อไปนี้นะครับนี่คือหน้าจอของงานที่จะให้นักเรียนลองทำดูนะครับ นักเรียนก็ขึ้นมาด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็มาพิมพ์ชื่อนะครับ นามสกุล หลังจากนั้นนะครับนักเรียนก็มาดูนะครับว่าให้นักเรียนทำโดยการลากบล็อกนะครับลากบล็อกที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยนะครับตรงกับ พื้นที่ไหนนะครับที่เราเคยเรียนมานะครับครูจะทำให้ดูนะครับอันนี้ทำแบบไม่ได้อ่านนะครับครูจะลากใส่เข้าไปนะครับ เมื่อนักเรียนลากใส่เรียบร้อยนะครับแล้วคิดว่าทำถูกต้องนะครับหรือว่าทำเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็ลงมาด้านล่างนะครับจะมีคำว่า finish นะครับ ก็คือการส่งนะครับนักเรียนกดที่ finish ตรงนี้นะครับ เราก็ จะเห็นคะแนนด้านบนนะครับนักเรียนก็ย่อยเล็กลงแล้วก็ให้เห็นชื่อนามสกุลชั้นนะครับแล้วก็คะแนนนะครับคือเห็นทั้งเป็นนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็แคปหน้าจอนะครับโดยใช้ปุ่มโทรศัพท์นะครับถ้าใครใช้โทรศัพท์ก็คือปุ่ม ปิดเครื่อง กดพร้อมกับปุ่มเบาเสียงนะครับกดพร้อมกันนะครับประมาณสองวินะครับ ก็จะเป็นการแคปหน้าจอนะครับเมื่อนักเรียนแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนก็ ส่งเข้ามาที่ไลน์กลุ่มส่งงานเช่นเดิมนะครับโปรแกรม Scratch นะครับ อย่างที่เราเคยทราบกันมาในครั้งก่อนนะครับว่ามีทั้งแบบทำออนไลน์และก็แบบดาวน์โหลดมาในอุปกรณ์ของเราเองนะครับ ทั้งมือถือและก็คอมพิวเตอร์นะครับใครที่มีความพร้อมนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับในเว็บไซต์ของ Scratch นะครับพิมพ์เข้าไปนะครับ ส่วนใครที่ลืมส่วนประกอบที่ได้ถามไปในวันนี้นะครับก็สามารถที่จะดูย้อนไปในคลิปนี้หรือว่าย้อนไปในคลิปครั้งที่แล้วก็ได้นะครับเดี๋ยวครูจะมีลิงก์ให้ท้ายคลิปนะครับวันนี้นะครับเราก็คงจะเรียนรู้กันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยพบกันใหม่นะครับในครั้งต่อไปขอให้ทุกคนสนุกอยู่กับการเรียนที่บ้านนะครับ พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ